สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาสอน เล่นกีตาร์เพลง หันมะระเราหน่อยนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่คนกำลัง ถือศีลกินผักกันพอดีนะครับ เพลงนี้เข้ากับ เทศกาลพอดีนะครับ หันมะระเราหน่อย ที่จริงมันน่าจะเป็นหันมารักเราหน่อยนะครับเพลงนี้ แต่ว่า ก็ ร้องแบบเพี้ยนๆหันมะระเราหน่อย เพื่อให้มันฟังดูน่ารักน่ารักนะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด C นะครับ คอร์ด A minor D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ โดยจะตีวนทั้งเพลงเลยนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ C A minor D minor แล้วก็ G โดยผมจะใช้กาโป้คีบที่ช่อง 2 นะครับ เพื่อจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับนะครับ ส่วนใครที่ยัง จับคอร์ดไม่ได้นะครับ มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ เริ่มที่คอร์ด C นะครับ คอร์ด C ใช้นิ้วชี้นะครับ จับที่เส้น 1 นะครับ โทษนะครับ จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 4 ช่อง 2 นะครับ แล้วก็ นิ้วนางจับที่ เส้น 5 ช่อง 3 นะครับ อันนี้เป็นคอร์ด C ครับ ต่อไปเป็นคอร์ด A minor นะครับ A minor ใช้นิ้วชี้จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 4 ช่อง 2 นะครับ แล้วก็นิ้วนางจับที่เส้น 3 ช่อง 2 นะครับ อันนี้เป็น A minor นะครับ ก็จะคล้ายๆกับคอร์ด C นะครับ เราแค่เลื่อน นิ้วนางนะครับ จากเส้น 5 ช่อง 3 ลงมาอยู่ที่ เส้น 3 ช่อง 2 นะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด D minor ครับ D minor เริ่มที่นิ้วนางนะครับ นิ้วนางจับที่ เส้น 2 ช่อง 3 นะครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้น 3 ช่อง 2 นะครับ แล้วก็นิ้วชี้จับที่เส้น 1 ช่อง 1 อันนี้เป็น D minor แล้วก็ต่อไป เป็นคอร์ด G ครับ คอร์ด G ใช้นิ้วนางนะครับ จับที่เส้น 1 ช่อง 3 ครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 6 ช่อง 3 นิ้วชี้จับที่ เส้น 5 ช่อง 2 นะครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ เพลงนี้ก็จะเล่นอยู่แค่4คอร์ดนี้นะครับโดยจะ ตีคอร์ดวนนะครับ เรามาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ การตีคอร์ดเพลงนี้ก็จะเป็นแบบเดียว ทั้งเพลงเลยนะครับ ลงขึ้นลงลง ก็คือ ลงขึ้น แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงเข้าไปลงแล้วก็ลงอีกทีนึงเราไปอยู่อีกคอร์ดนึงแล้วนะครับลงขึ้นลงลง แบบนี้นะครับ ก็คือในคอร์ดหนึ่งเราจะตีเป็น ลงขึ้นแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงเข้าไป ลงขึ้นแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลง แบบนี้นะครับ ติดๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับดูนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ดูทันนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง หรือว่าใครจะตีแค่2จังหวะก็ได้นะครับ ในแต่ละคอร์ด ก็คือลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้น ถ้าไม่ถนัดใส่ลงที่สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับเพราะมันจะติดกันนะครับใน ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ดูแบบ ลงขึ้นแล้วก็ใส่ลงก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดอีกทีนะครับลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราตัด ลงทีสุดท้ายออกมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับดูนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ ลงเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะออกมาแบบนี้นะครับดูอีกทีนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า เราลงคอร์ด ตรงไหนมั่งนะครับ คอร์ดที่เราตีจะไปลงที่คำไหนมั่งนะครับ เรามาฝึกไปทีละท่อนนะครับ พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง แล้วก็เรามีแครอทนะ เราก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่ามีเลยนะครับเรามีแครอทนะ นะลง A minor นะครับนะ ขอเลือกลง D minor เลือกแครอทหน่อย หน่อยก็ลงคอร์ด G นะครับ เรามีแล้วก็เรามีอีกแล้วนะครับเรามีคะน้านะ นะลง A minor นะ ขอเลือกลง D minor เลือกคะน้าหน่อย หน่อยก็ลงคอร์ด G นะครับ ก็จะลงคอร์ดตรงคำว่ามีตรงคำว่านะตรงคำว่าเลือกตรงคำว่าหน่อยเหมือนกัน ทั้งสี่รอบเลยนะครับเรามีผักกาดนะ ก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่ามีแล้วก็ ลง A minor ตรงคำว่านะอีกแล้วนะครับ ขอเลือกก็ลง D minor ตรงคำว่าเลือกเลือกผักกาดหน่อย หน่อยก็ลงคอร์ด G เรามีมะระนะก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่ามี เรามีมะระนะ นะก็ลง A minor ตรงคำว่านะนะครับนะ ขอเลือก ก็ลง D minor ตรงคำว่าเลือกนะครับเลือกมะระหน่อย เดี๋ยว ดูตัวอย่างติดๆนะครับ ดูแค่ท่อนเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบทั้งสองแบบเลยนะครับทั้งแบบ ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ ลงขึ้น ลง แล้วก็เปลี่ยน จะมีสองแบบนะครับเริ่มจากลงขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย อันนี้เป็นแบบ ไม่ต้องใส่ลงก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับเราตีแค่2จังหวะในคอร์ดเดียว แล้วก็ดูอีกแบบหนึ่ง แบบ ลงขึ้น ลงแล้วก็เปลี่ยน ไม่ต้องเอาพ่อค้าแล้วนะครับ ร้องเพลงเลยนะครับ เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย เลือกแล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าเลือกนะครับ เลือกแล้วอย่าวางวางลง A minor นะครับวางมะระที่เดิมเดิมลงคอร์ด D minor เดิมได้ไหม ไหมลงคอร์ด G นะครับ ไหมทำไมล่ะเลือกแล้วก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่าเลือกอีกทีหนึ่งเลือกแล้วช่วยลง A minor นะครับ ช่วยเปลี่ยนทิศมะระ มะระลงคอร์ด D minor ตรงคำว่าระ เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อยหน่อยลงคอร์ด G นะครับหน่อยทำไมล่ะเพราะ เราลงคอร์ด C ตรงคำว่าเพราะ อยากลง A minor อยากให้เธอลง D minor นะครับเธอหันมะระ ระลงคอร์ด G ครับระเราหน่อย หน่อยก็ลงคอร์ด C ครับหน่อย แล้วก็ต่อด้วย A minor นะครับ แล้วก็ลงคอร์ด D minor ตรงคำว่าหันมารัก ลงคอร์ด G ตรงคำว่ารัก รักเราหน่อย หน่อยก็ลงคอร์ด C นะครับ ดูตันนะครับ มันดูเหมือนจะยาวนะครับแต่นิดเดียวนะครับเพลง ถ้าเราตีคอร์ดได้ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงมันก็ น่าจะได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ติด ผมจะเล่นให้ดูไป2แบบเลยนะครับเริ่มจาก แบบ2จังหวะก่อนนะครับ แบบ 2T 2จังหวะ ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหมทำไมล่ะเลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อยทำไมล่ะเพราะ อยากให้เธอหันมะระเราหน่อย หันมารักเราหน่อย แล้วก็ผมจะแถมไปอีกหนึ่งรอบนะครับโดยตีคอร์ด ต่อไปเป็น A minor แล้วก็ D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ ในตรงนี้ผมจะต่อนะครับ เตรียมตัวไปต่อภาค2เนี่ยผมเล่นให้ดู ถึงภาค2เลยนะครับเพราะว่าภาค2ก็ออกมาแล้ว ดูแบบอีกแบบนึงนะครับลงขึ้น ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ดูนะครับ เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหมทำไมล่ะเลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อยทำไมล่ะเพราะ อยากให้เธอหันมะระเราหน่อย หันมารักเราหน่อย เรามีแครอทนะ แล้วก็ไปต่อภาค2เลยนะครับภาค2ก็ จะเล่นคล้ายๆกันนะครับ เรามีก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่ามี เรามีแครอทนะนะก็ลง A minor นะครับ นะแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D minor ต่อด้วยคอร์ด G เรามีคะน้านะก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่ามีเหมือนเดิมนะครับเรามีคะน้านะนะลง A minor นะครับนะแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D minor ต่อด้วยคอร์ด G เรามีอีกแล้วนะครับเรามีก็ลงคอร์ด C มีผักกาดนะนะลง A minor นะครับ นะแล้วก็ต่อด้วย D minor ต่อด้วยคอร์ด G เรามีก็คอร์ด C เหมือนเดิม เรามีมะระนะ นะก็ A minor เหมือนเดิมครับนะ แล้วก็ต่อด้วย D minor แล้วก็ต่อด้วย G G ตีสุดท้ายเราจะตีลงแค่ตีเดียวนะครับ เรามีแครอทมีคะน้ามีผักกาดมีมะระ เธอก็เลือกมันอยู่ดี แล้วก็จบด้วยคอร์ด C ตีลงไป2ที อันนี้ แถมให้เองนะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับเล่นให้ดู2แบบเหมือนเดิมนะครับ แบบ2จังหวะ 2 ที ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน เริ่มจากลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนก่อนนะครับ เดี๋ยวลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยน ไว้รอบหลังนะครับ ดูนะครับ เรามีแครอทนะ เรามีคะน้านะ เรามีผักกาดนะ เรามีมะระนะ เรามีแครอทมีคะน้ามีผักกาดมีมะระเธอก็เลือกมันอยู่ดี อันนี้เป็นแบบลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด แล้วก็ดูอีกแบบหนึ่งนะครับลงขึ้น ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด พร้อม เรามีแครอทนะ เรามีคะน้านะ เรามีผักกาดนะ เรามีมะระนะ เรามีแครอทมีคะน้ามีผักกาดมีมะระเธอก็เลือกมันอยู่ดี โอเค จบนะครับ เพลงหันมะระเราหน่อย ตัวอย่างติดๆทั้งเพลงก็ตามไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย